ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจงให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับเมนูวันนี้นะครับจะทำเต้าหู้ทรงเครื่องผัดกะติโเคก่อนกันเลยเปิดแจ๊คให้ร้อนใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับแล้วก็เอาไปกะติเอาไปละลายผัดเป็นหอมแล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ทรงเครื่องผัดทหนมันร้อนนะครับ ต้องตรงเครื่องสุกอยู่แล้วโอเคผันให้เข้าเนื้อนะครับพอหอมแล้วก็ตามด้วยคะนาผัดให้สุกตามด้วยมะนมีหอยไม่ต้องใส่ซอสฝาเขียวนะครับเพราะกตินมีเค็มอยู่แล้วนะครับผัดให้สุกโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็จอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ